ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของอ่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรามาต่อของอ่าในหน้าที่สามสิบสี่ที่ผ่านมานะคะ เด็กๆดูหน้าที่สามสิบห้าค่ะลูก เขาบอกว่าผังงานแบบวนซ้ำนะคะ เราจะเขียนผังงานที่เราเดินไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะลูกเนาะอ่าเขียนได้อย่างไรนะคะ เรามาเขียนเป็นแบบวนซ้ำก็คือหนึ่งเริ่มต้น เดินหน้า เดินหน้า แล้วก็อ่าเลี้ยวซ้ายนะคะอ่ารอบที่หนึ่งนะคะเพิ่งได้รอบที่หนึ่งยังยังไม่ถึงสี่รอบนั่นก็คือไม่จริงก็คือวนกลับไปเดินใหม่นั่นเองนะคะ อ่าไม่จริงก็คือกลับไปเดินใหม่นะคะ เดินใหม่ก็เดินหน้าเดินหน้าเลี้ยวซ้าย รอบที่สองไม่จริงนะคะ ก็คือกลับไปเดินใหม่ เดินหน้าเดินหน้าเลี้ยวซ้าย รอบที่สามไม่จริงนะคะ เราก็กลับไปเดินใหม่นะคะลูกเดินหน้าเดินหน้าเลี้ยวซ้าย รอบที่สี่นะคะ ครบสี่รอบ ครบสี่ครั้งนะคะ จริงๆก็คือจบการทำจบการทำงานนั่นเองนะคะลูกอ่าเด็กๆก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะ อ่าเขาถามว่าผังงานแบบเรียงลำดับกับผังงานแบบวนซ้ำแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แตกต่างกัน นะคะผังงานแบบวนซ้ำใช้คำสั่งน้อยกว่าผังงานแบบ อ่าเรียงลำดับนะคะ เด็กๆบันทึกลงไปได้เลยนะคะลูก อ่าถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ